สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้มาในชุดแม่ย่าโมนะคะ มาในชุดอะไรสุริโยไทยวะ
สุริโยไทย
น้องเผือกบอกว่าคนโบราณนะคะ
ย่าโมก็ได้
นางทาสมาในมาใน มาในเขาเรียกว่า นางทาสนะคะ นางทาส มาในชุดนางทาสนะคะ มาในชุดนางทาสผ้ายกมุกนะคะ ของคุณแก้วนะคะ
สามเก้า
แต่ทั้งหมดทั้งตัวในตัวก็เป็นครามนะคะ
เฮ้ยสามเก้า เก้าสามหก
เออเก้าสามหก
นางทาสนะคะนางทาส
หก
นางทาสนะคะ ใครดูคุณแม่อยู่ ใครดูคุณแม่อยู่นะคะ เป็นเป็นนางสุริโยไทยนะน้องเผือกบอก
เก้า
วันนี้นะแม่สวยไทยนิยมครามสวยนะคะ
เก้าสาม
มีผ้าดอนกลอยนะคะ ลายเชิงสวยมากนะ
เออ เจ็ดหก
มาให้ท่านได้เอฟกันราคาถูกมากนะคะ ราคาถูกมากเลยนะคะ ท่าน เอฟ เลยนะคะ ผ้าดอนกลอยนะคะ วันนี้ถ้าใครเห็นคุณแม่ลงจะรู้ว่า สวยมากนะคะ สวยจริง ๆ นะคะ สวยมากสวยจริง ๆ ค่ะ เป็นผ้าดอนกลอยนะคะ เป็นผ้าดอนกลอยมีน้ำหนักอย่างดีเลยนะคะ คลามพุ่งยืนเลย ดอนกลอยเลยทอยอย่างดีนะคะ ทอยอย่างดีแกะโอบนะคะ สวยงามมากนะคะ นี่เป็นผ้าดอนกลอยนะจ๊ะ จากราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ วันนี้แม่สวยโปรโมชั่นอยู่ที่ แปดร้อย บาทค่ะ เดือนวันแม่นะคะ เดือนวันแม่นะคะ ถูกๆสวยๆเลย ถูกๆสวยๆเลยนะคะ คุณแม่ไม่ได้ติดรหัสนะคะ ชอบลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์ สี่สามสามแปด แม่สวยสกลนครนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์ สี่สามสามแปด แม่สวยสกลนครค่ะ ผืนละแปดร้อยบาท ผ้าดอนกลอยจ้า ต่อมาค่ะ ผ้าดอนกลอยเหมือนกันค่ะ อย่างดีเลยนะ ท่านไม่เอฟนอนไม่หลับนะ ท่านไม่เอฟนอนไม่หลับนะคะ ท่านไม่เอฟนอนไม่หลับเลย ผ้าดอนกลอยอย่างดีนะคะ ผ้าดอนกลอยอย่างดีเลยนะคะ โปรโมชั่นวันนี้นะคะ คืนนี้นะคะ ท่านดูสวยๆนี่นะคะ แกะโอบด้วยสีชมพูนะคะ แกะโอบด้วยสีชมพูค่ะ
สวยมาก
แกะโอบด้วยสีชมพูสวยมากนะคะ
อืม
สวยมากๆเลยนะ สวยมากๆเลยนะ ผืนที่สองนะคะ ลายขอการบินไทยค่ะ ผืนที่สองลายขอการบินไทยค่ะ สวยงามมากๆเลย ผืนละแปดร้อยบาทนะคะ ผืนละแปดร้อยบาท สวยๆเลยนะ สวยๆเลยแปดร้อยบาทนะคะ โอ้โหวันนี้
สวยมาก
สวยมากนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยแปดร้อยบาทค่ะ แปดร้อยบาทนะคะ เอฟ ได้เลยค่ะผ้าดอนกลอยจ้ะ ต่อมาผืนที่สองนะคะ โอ้ยตุ้มหูก็ตุ้มหูก็กันกระผ้า ตุ้มหูมันลายอะไร ค่ะเป็นผ้า ผ้าดอนกลอยนะคะแต่ว่าย้อมคลามน้ำหนึ่งค่ะ ย้อมคลามน้ำหนึ่งเป็นสีบูยีนนะคะ เป็นสีบูยีนค่ะ ย้อมคลามน้ำหนึ่งเป็นสีบูยีนนะคะ เป็นสีบูยีนลายหมี่โบราณนะคะ ผ้าดอนกลอยสีบูยีนนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะผืนละแปดร้อยบาทค่ะ ผืนละแปดร้อยบาทนะคะสีบลูยีน แปดร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ เอฟ ได้เลยนะคะ เอฟ ได้เลยนะคะแปดร้อยบาทค่ะ แปดร้อยบาทนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้ลายหมี่โบราณนะคะแกะโอบสีชมพู อย่างดีทอแน่นทอหนานะคะ
หกเจ็ดเก้าเก้า
ทอหนาทอแน่นทอดีค่ะ ทอหนาทอแน่นทอดีนะคะ สวยๆเลยนะคะสวยสวยๆเลยนะคะ
เก้า
ลายหมี่ใหญ่นะคะลายหมี่โบราณเลย มีเชิงนะคะเป็นผ้าดอนกลอยนะคะ สวยมากเลยนะคะสวยมากๆเลยสวยสวยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ท่านชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครค่ะ ต่อมานะคะต่อมา คุมเยอะๆก็ร้อนนะคะ อ่า ยังก่อ
มันเห่า
ยังก่อเมื่อกี้นี่
มันเหาะ
อันยังก่อ
ฮะ
นั่งยังก่อตัว
สุริโยไทย
สุริโยไทยสุริโยไทยค่ะว่าใส่เสื้อเขาเขียนเอาแต่นม
เขาว่าเขาเคียนแต่นมเหรอ
เออแม่จะไปถอดเสื้อออกกันเด้อ ไปถอดเสื้อออกให้มันเหลือแต่อกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ผ้างามสามชิ้นนะคะ เอฟ ซี ท่านใด เอฟ ได้เลยนะคะสวยๆเลยนะคะผ้าดอนกลอยเพิ่งมา ต่อมาค่ะทอหนาทอแน่นทอดีโอ้สวยงาม สวยงามมากนะคะสวยงามมากๆเลย
ขายกันพันหาพันหกเลยนะ ไม่เคยฟัง
ผืนนี้นะคะ
ส่งมามา
ผืนนี้เก้าร้อยบาทนะคะ
ก็ส่งมา
แม่นบ่ว่าแม่นบ่
สองเมตร
ดูไม่ดูให้หน่อยว่าเขาโอนตังมาเมื่อวานเขา
สี่สิบห้าเซนค่ะ ผืนละนะคะ
แม่นบ่
รอโอน
เก้าร้อยบาทค่ะผืนนี้
สามหกศูนย์
สองเมตรสี่สิบห้าเซนค่ะเท่ากับสองเมตรครึ่ง
ว่าเขาโอนยังไม่ส่งตัง
สามารถตัดชุดได้เลยนะคะ ใครดูคุณแม่อยู่เอฟได้เลยนะคะผืนนี้
เท่าไหร่เท่าไหร่สามหกศูนย์
สองเมตรสี่สิบห้าเซนค่ะเก้าร้อยบาทค่ะ เก้าร้อยบาทนะคะสวยมาก
รอพรุ่งนี้รอพรุ่งนี้จะมา เพราะว่าแม่อยู่ บ่ยังยังบ่โอนมาเนาะ แค่สามหกศูนย์ยังบ่เห็นหยังเลย
ผืนนี้เก้าร้อยบาทนะคะ
ยังบ่โอนมาเลย
สองเมตรสี่สิบห้าเซนค่ะ
คือคุยเรื่อยเปื่อยเซ็ต
เออ
โอ้แม่นอีได้อีได้คุยเรื่อย
เข้าใจแล้ว
ดี ไม่เลย
สองเมตรสี่สิบห้าเซนค่ะ เก้าร้อยบาทนะคะผืนนี้ เปิดติดราคาให้หน่อย เอ เอ พรีเมียม เก้าร้อยบาท
จ้ะ
สองเมตรสี่สิบห้าเซน
ไม่เห็นเลยไหม ไม่เลย
ติดไว้ก่อน
จ้ะ
ไม่เลย
เอเอพรีเมียม
ต่อมาค่ะ
โซอิสระ
แปด สี่พอ
ผ้าเจ้านี้สองเมตรกว่าทั้งหมดเลยนะคะ ผืนนี้ หนึ่งพัน นะคะลายลิซ่าค่ะ ลายลิซ่านี้ หนึ่งพัน นะคะมีผืนเดียว
เท่าไหร่กันแม่
อันนั้นเก้าร้อยบาทสองเมตรสี่สิบห้าเซน ตัวนี้ลายลิซ่านะคะ ลายลิซ่ามีเชิงค่ะ หนึ่งพัน บาทค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะลายลิซ่ามีเชิงค่ะ สองเมตรกว่าๆเลยนะคะ
พี่แจงผมมีเสียส่งไปยังนะ
สองเมตรยี่สิบเซนค่ะ
โอนหรือยัง
โอ้สี่สี่ห้าศูนย์โอน
ลายลิซ่านะคะผ้าดอนกลอยค่ะ หนึ่งพัน บาทค่ะ
ยี่สี่เลย
หนึ่งพันบาทนะคะลายลิซ่าค่ะ
ปีใหม่
ลายลิซ่านะคะผ้าดอนกลอยจ้ะ
ได้ได้ โอเค
ได้ได้
สวยงามมากเลย
ไม่โ
หนึ่งพัน บาทลายลิซ่าค่ะ
ง่ายง่าย
รายการบินไทยรักคุณเท่าฟ้าค่ะ ที่คุณแม่กำลังยกเป็นผ้าดอนกลอยทั้งหมดนะคะ ยาวสองเมตรกว่าๆเลยนะคะ ยาวสองเมตรกว่าๆเลยนะคะสวยงามมาก สวยงามมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ เอฟ ได้เลยนะคะ ผ้าดอนกลอยมีเชิงค่ะ ผ้าดอนกลอยมีเชิงนะคะ ผ้าดอนกลอยมีเชิงค่ะ สวยๆเลยนะคะ ผ้าดอนกลอยมีเชิงสวยๆเลย ผืนละแปดร้อยบาทสองเมตรกว่าๆเลยนะคะ
หนึ่งสอง ห้า
ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครค่ะ ต่อมาดอนกลอยนะคะผ้าดอนกลอยย้อมเปลือกไม้นะคะ ย้อมเปลือกฝางนะคะ ย้อมเปลือกฝางตัวนี้ มีผืนเดียวสวยโคตรๆเลยนะ สวยสุดๆนะสวยมากๆนะ สวยสุดๆสวยมากๆนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่รีบ เอฟ เลยนะคะลายนี้มีผืนเดียว จัดตามคิวนะคะใครอยากได้เร็วก็ต้องโทรหาคุณแม่นะคะ มีผืนเดียวค่ะสวยมาก สวยมากๆเลยค่ะผ้าดอนกลอยค่ะ มีผืนเดียวนะคะมีผืนเดียว สวยมากๆเลยค่ะสวยมากๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ทอแน่นทอหนาทอดีนะคะ สองเมตรกว่าๆเลยนะคะ โอ้โหอยากให้จับผ้าดูนะคะ อยากให้จับผ้าดูนะคะสวยมาก อยากให้จับผ้าดูนะคะสวยมากๆเลยค่ะ อยากให้จับผ้าดูสวยมากๆเลย
ไม่ได้แล้ว
สวยมากค่ะสวยมากผ้าดอนกลอยนะคะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้ค่ะแปดร้อยบาท
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสามสี่
อันนี้ไปรษณีย์
แปดร้อยบาทค่ะ
ไปรษณีย์ชิ้นหนึ่ง
เราต้องการด่วนค่ะ
เขาต้องการเลยทั้งหมดก็เป็น
แปดร้อยบาทผ้าดอนกลอยค่ะสวยๆเลย
เอาไปอันนั้นหนึ่งห้าชิ้น
เราจะไปไปรษณีย์
สวยมากนะคะถูกมากด้วยนะคะ
อันนี้ไปไปรษณีย์ชิ้นหนึ่ง
ละรหัส
A เจ็ด
มมีลาด
เอ สี่เจ็ด
A สี่เจ็ด
นี่
โอเค
A สี่เจ็ด
ติดไว้ให้เผื่อมันเอาไปส่งไปรษณีย์แต่เช้า
อันนี้
วงเล็บส่งไปรษณีย์เขียนไว้เลยเผื่ออะ สวยมากนะคะ สีม่วงพระราชินีค่ะ
จาก ไปรษณีย์ เอาลืมเขียนชื่อ
แปดร้อยบาทนะคะ โอ้โห สวยค่ะลายหมี่โบราณค่ะ
ลืมเขียนชื่อเขาเขียนชื่อหนูเลย
ลายหมี่โบราณนะคะ
ชื่อ
ลายหมี่โบราณผ้าดอนกลอย ลายหมี่โบราณผ้าดอนกลอยนะคะ ไม่ซื้อนอนไม่หลับเลยนะคะ ลูกสิริพรดูนะคะ คลิปนี้ สวยมากๆเลยสิริพรนอนหรือยังคะ
ดีเลยไหม ดีไหม
ลูกสิริพรนอนหรือยัง เอฟเลยนะคะ สวยๆเลยลูกไก่ลูกไก่ ลูกไก่ลูกรจนานะดูได้เลยนะ สวยงามมากนะคะ คุณแม่ คุณแม่จัดให้ตามคิวนะคะใครโทรมาก่อนจัดให้ก่อน ลายนี้มีกี่ผืน มีลายละผืนนะคะ นั่นลายอะไรเนี่ยเปิดดู
ต้นต้นสนเหมือนกัน
ต้นสนเหมือนกันแต่คนละลาย
คนละลาย
ต้นสนเหมือนกันแต่คนละลายนะคะ ลายนี้เป็นลายดอกเกรดมณีแล้วก็หัวใจร้อยเรียงเป็นหนึ่งเดียว สวยงามมากเลยนะคะ ขอการบินไทยเห็นไหมคะ ลายขอนะคะแล้วก็มีสเก็ตทำนะคะ นี่คือผ้าดอนกลอยนะคะขายหน้าร้านผืนละพันห้าร้อยบาท สวยมากค่ะทอแน่นทอหนาทอดี ทอดีทอหนาทอแน่นค่ะ ทอแน่นทอหนาทอดีผืนละแปดร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ อยากให้ท่านได้เอฟไว้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สองเมตรกว่าๆเลยนะคะ แต่ละผืนสองเมตรกว่าทั้งหมดเลยนะคะผ้าดอนกลอยนะคะ แต่ละผืนสองเมตรกว่าทั้งทั้งหมดเลยนะคะ สองเมตรกว่าค่ะสองเมตรกว่าๆเลย ผ้าดอนกลอยสองเมตรกว่าๆเลยนะคะ แปดร้อยบาทค่ะแปดร้อยบาท แต่ละผืนสองเมตรกว่าๆนี่ลายรวงผึ้งเป็นบันไดสวรรค์ด้วย เป็นนาคไต่เครือเป็นบันไดสวรรค์ค่ะเห็นไหมคะลายเหมือนเกล็ดพญานาคเลยนะ สวยงามมากเลยนะคะสวยงามมากๆเลยนะ สวยงามมากๆเลยนะคะเป็นบันไดสวรรค์เป็นทีโทนนะคะแกะโอบนะคะ สวยงามค่ะผืนละแปดร้อยบาทนะคะผ้าดอนกลอย ทอแน่นทอหนาทอดีทอสวยเลยนะคะ ผืนละแปดร้อยบาทผ่านค่ะ ต่อมาลายขอคู่ค่ะ ลายขอคู่นะคะลายขอคู่ สวยมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F เลยนะคะ F ได้เลยนะคะลายลิซ่ามีผืนเดียวนะคะ ลายลิซ่ามีผืนเดียวนะคะดอนกลอยนะคะ ดอนกลอยมีเชิงมีผืนเดียวอ่ะ F ได้เลยนะคะ นี่แปดร้อยบาทนะคะแปดร้อยบาทค่ะ แปดร้อยบาทสวยๆเลยนะคะผ่านนะคะ ต่อมาค่ะ ลายหมี่โบราณ ลายหมี่ใหญ่หมี่โบราณสวยมาก ลายหมี่ใหญ่หมี่โบราณสวยมากค่ะ ผืนละแปดร้อยบาทค่ะ มีใหญ่มีโบราณนะคะผืนละแปดร้อยบาทค่ะ ผืนละแปดร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F ได้เลยค่ะ F ได้เลยผ้าดอนกลอยอย่างดีเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ลายผีเสื้อใหญ่นะคะ ลายผีเสื้อใหญ่อยู่ในลายหมี่ใหญ่นะคะโอ้สวยค่ะสวยมาก เป็นผ้าดอนกลอยนะคะ เป็นผ้าดอนกลอยค่ะอย่างดีเลย เป็นผ้าดอนกลอยอย่างดีเลยค่ะ เป็นผ้าดอนกลอยอย่างดีเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F ได้เลยค่ะ F ได้เลยนะคะสวยๆเลยค่ะ ต่อมาผีเสื้อค่ะ ต่อมาเป็นผีเสื้อนะคะ ต่อมาเป็นผีเสื้อสอดไอเขาเรียกว่าหมี่ขั้นค่ะ ผีเสื้อน้อยหมี่ขั้นนะคะเป็นผ้าดอนกลอยค่ะสวยๆเลย F ได้เลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะสวยมากๆเลยนะ สวยมากๆเลยค่ะผ้าดอนกลอยนะคะ ย้อมเปลือกประดู่ค่ะเป็นลายผีเสื้อน้อยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ผีเสื้อน้อยเราจะมีสองผืนนะคะ ผีเสื้อน้อยเราจะมีสองผืนค่ะ แต่ท่านไม่เอฟเสียดายนะคะ สวยงามมากเป็นหมี่ขั้นด้วยนะโอ้โหทอหนาทอแน่นทอดีค่ะ ทอแน่นทอหนาทอดีค่ะสวยๆเลย แปดร้อยบาทค่ะแปดร้อยบาท เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่แล้วนะคะ F ได้เลยค่ะ ลายโซ่เสน่หาค่ะ ลายโซ่เสน่หา ยังได้อีกเต็มนึงได้ยังไม่ได้แพ็ค
เอ้ากล้วยว่าครึ่งเดียวเหรอ
ใช่
ได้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 
ยังไม่ได้แพ็คนะคะจะมาง่วงแล้วง่วงแล้ว ลายโซ่เสน่หาค่ะ ลายโซ่เสน่หานะคะ ผ้าดอนกลอยอย่างดีเลยค่ะ ลายโซ่เสน่หานะคะสวยงามมากค่ะเป็นผ้าดอนกลอยนะคะ สวยๆเลยชอบผืนไหนลายไหนนะคะ ให้ท่านแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยค่ะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครนะคะ อันนี้ลายโซ่เสน่หาค่ะมีสองผืน มีสองผืน มีสองผืนค่ะ มีสองผืนนะคะผืนละแปดร้อยบาทโอ้โหถูกมากนะคะ เอฟ ซี ท่านไหน เอฟ ไม่ทันไม่พอกัน แปดร้อยบาทอย่างดีเลย ลายขอการบินไทยรักคุณเท่าฟ้าค่ะ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้านะคะ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า สวยงามมากเลยค่ะทอแน่นทอหนาทอดี ทอแน่นทอหนาทอดีการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า แปดร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ ต่อมาลายรวงผึ้ง ลายรวงผึ้ง แกะอกเป็นสไลด์ครามน้ำหนึ่งนะคะแล้วเป็นลายบันไดสวรรค์มีสองผืนค่ะลายนี้ ผืนหนึ่งยกไปแล้วนี่คือผืนที่สองนะคะ คุณแม่ไม่ได้ติดรหัสนะชอบผืนไหนลายไหนท่านแคปหน้าจอ โทรหาแม่สวยได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปด คลิปนี้คุณแม่ยกผ้าดอนกลอยมาสองคลิปแล้วนะคะ ผ้าดอนกลอยสองคลิปแล้ว มันหนามันแน่นมันดีจริงๆนะคะ มันแน่นมันหนามันดีมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะสองเมตรกว่าๆเลย โอ้สองเมตรกว่าๆเลยนะคะ อันนี้สองเมตรสามสิบเซนเลยนะคะ สองเมตรสามสิบเซนถูกไหมล่ะสองเมตรสามสิบเซน ตัดชุดได้นะโอ้สวยค่ะ ตัดชุดได้นะคะไม่มีใครเอฟคุณแม่จะไปตัดชุดใคร คุณแม่ตัดชุดได้หนึ่งชุดเลยค่ะสวยๆเลย สวยๆเลยผืนสุดท้ายนะคะดอนกลอยมีเชิงหมดแล้วนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูคลิปคุณแม่ลงแล้วนะคะชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครค่ะ กราบขอบคุณและกราบสวัสดีค่ะ